ครับ ทอดแหปลานิลครับ ทำเหยื่อนะ ทอดแหปลานิลครับ ทีแรกไม่ได้ถ่ายครับ ทีแรกติด 2 โลได้ครับ ทีที่สอง ขึ้นได้ไหม หน้าตู้พูดถึงน่าจะโอเคนะ น่าติดบ้างนะผมว่า หน้าติด ติด ติดอยู่ครับผม ทอดปลานิลไปทำเหยื่อครับผม ทำเหยื่อปากแร้ว
โอเคครับ
จ้า
โอ้ ไปกันโน้นไม่ใช่
เฮ้ย พี่ ปลานิลน้ำเค็มครับ บางจังหวัดอาจจะเรียกปลาหมอเทศครับผม เอาไปทำเหยื่อปากแร้วครับผม
เดี๋ยวฟังมา
คลิปนี้พามาทอดแหปลานิลครับ ไปกันต่อครับ เป็นบ่อธรรมชาติครับผม นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ บวนอยู่หลายตัว ข้างลิงอะ
นั่นแหละ
ครับ ตรงนั้นแหละ โดนไล่ตัวอยู่เลยตรงนี้ สวย ปลาไซน่าทำกับข้าวทั้งนั้นเลยครับ แต่พอดีรอบนี้เอาไปทำเหยื่อนะครับ เหยื่อแล้วครับผม อ่ะติดกี่ตัว เออ มันไปกลางบ่อจริงไงนะ
มันอยู่ ไปเปลี่ยนตัวนั่นถึงหูเลย
<laughs> ติดสองตัว หลอกก็มีแล้วนี่แกงหลอกก็ได้นี่ <laughs> มะละกอครับผม ดูสิติดหลายตัวป่ารอบนี้ คุณอยู่กลางบ่อเพนเนาะจังบูถึงปลาดิ
ยังมา
นี่ถ้าดักวันทีเดียวพอเลย อยู่ น่ามีมั่งแหละ ไม่เลยตัวนี้ท่าน ไม่ติดครับรอบนี้ ย้ายมุมครับผม ทอดหลายทีปลามันเริ่มรู้แล้วครับ เจอของกินวัยเด็กแล้วครับ โดนครับทุกคน กล้องจับ เจอของกินครับผม ผลไม้วัยเด็กครับ กล้องจับก่อนนะ พุทราครับผม นี่ครับ ลูกพุทราครับ ยังอร่อยเหมือนเดิมครับผม ไม่ได้กินนานแล้วครับ พุทราบ้านๆครับผม ผลไม้วัยเด็กครับ สมัยก่อนกลับจากโรงเรียนก็อยู่ข้างทางก็แวะกินก่อนจะถึงบ้านครับผม เดี๋ยวนี้หากินยากแล้ว นี่ โอ้ยลูกนี้โตครับผม ลูกนี้ลูกโตหน่อยครับ นี่ครับ กินได้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปทอดแหกันต่อ แล้ว ติดไหม เที่ยวตัวสองตัวก็แค่ได้เลยอ่ะ3-4 ตัวครับ
เห็นไหม สี่ชอบสี่โม
รู้แล้วเราเป็นทางแล้ว
ครับ นั่น จับแล้วก็ยังมูจับแล้วหรือ
รู้เจ้าเลยไหม ไม่ได้ข้าวมาจ้องวันไหน
อ๋อ
คือตัวนั้นเก่งจัดเลย
ตัวนี้ตายเลย
ใช่ไหม จด
ได้หลายตัวแล้วครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับไม่น่าจะเอาไปทำเหยื่อเลยครับผม เอาไปทำกับข้าวน่าจะอร่อยกว่าเนาะ <laughs> แต่จำเป็นครับเอาไปปักแล้ว กั้งครับผม เดี๋ยว อาจจะมีสักคลิปนะครับที่พาไปดูปักแรวกั้งนะครับ ไปดูกันต่อเลย
เรื่องผลยานี่
คัดอย่างว่านิดนึง
มันยาเลย
มีติด โอ้ยติดหลายตัวเว้ยรอบนี้ หลายตัวเลย นี่ได้ช่องวันได้มานี่
ไม่ได้ เนาะ
ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ทำกับข้าวได้เลยครับผม ตัวใหญ่ๆก็ทำกับข้าวได้เลย
นี่ว่าชื่อวันนี้เล่น ที่ข้าววันนั้น ขอติดไม้นะ อะไรแบบนี้
มีไม้ไหมมือฟังกัน อะไรมันมีไม้ผมว่า
ว่าน้ำมัน
อันนี้น่าติดไล่ตัวผมว่า
เอาเต้นไปติดมา
โอ้ยติดแล้วติดแล้ว
ติดมาจะได้ลง
มันขึ้นจังเลยแต่เดี๋ยวผมยืนเล่อยู่ หลายตัวเลยหลายตัว ฉุนเต็มมันเลย โอ้ฟาดเลยเดี๋ยวนี้ หลายตัวเลยครับ รอบนี้
อ๋อมันพุดไปได้น้ำมันแห้งมันไม่เข้าที่น้ำเข้าไม่ถึงที่ น้ำขึ้นมาก็จะเต็ม
ใช่ใช่
พอน้ำมาถึงตัวไม่ติด
เอาเลยไหม ก็เลย ครับได้แล้วนะครับปลา แค่นี้ก็พอแล้วครับผม ได้ทั้งทำกับข้าวแล้วก็ได้ทั้งทำเหยื่อปากแร้วครับ มองเห็นปลาไม่อยู่ในกระสอบประมาณ 5 โลได้ครับผม ครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปไม่ยาวมากครับผม มา ทอดแห เป็นบ่อธรรมชาติแถวบ้านครับผมของในเครือญาติกันครับ เอาปลาไปทำเหยื่อปากแร้วด้วย แล้วก็ เอาทำกับข้าวด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ